สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับก็จะมาเล่นซับเวย์นะฮะ
จ้า
ก็เลียไปได้ไม่เป็นไร
โอเค เริ่มกันเลยดีกว่า
ลูกมันกินนมอยู่มันจะบิดตัวทับ
โอเคครับ
มันปล่อยแล้ว
อาจจะเล่นไม่ถนัดเท่าไหร่นะคะถือกล้องอยู่ โอเค ถามว่าอันนี้ ทำไมเก่งจังแฮกเอา วะ อันนี้จริงก็เล่นไม่เก่งหรอก ครับ ก็ใช้วิธีการแฮกนั่นแหละ นะครับ
เอ๊ะ
โอเคแป๊บนึงแป๊บนึง นี่ก็มีทุกอย่างหมดแล้วนะยกเว้นไอ้ที่มันให้ล็อกอินนะใช่ปะมันทำไม่ได้อ่ะ ถามว่า ใช้แอปมันไหมนะฮะใช้กล้องของ iPad นั่นแหละ
เป๊ะ เป๊ะ เดี๋ยว
โอเคครับ
บิดไปดิ
เฟ้
เป๊ะ
โอเคครับ
ให้น้ำให้น้ำ
โอเคคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน